ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบ เดือนมกราคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ ห้าสิบหก ข้อที่ สาม ถึงข้อที่ สี่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ในพระเจ้าผู้ที่ข้าพระองค์สรรเสริญพระวจนะของพระองค์ ในพระเจ้าข้าพระองค์วางใจอย่างปราศจากความกลัวเนื้อหนังจะกระทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่ หก ข้อที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่จงสัมสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ ที่ไม่มีแมลงจะกินและไม่มีสนิมจะกัด และที่ไม่มีขโมยขุดช่องลักเอาไปได้ เพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ทุกๆครั้งที่เจ้ายืนยันถึงความไว้วางใจในเรา เจ้าก็ได้เก็บสะสมความไว้วางใจนั้นไว้ในยามยากลำบาก เหมือนกับการสะสมเงินทีละเล็กทีละน้อยไว้ในธนาคาร ซึ่งมันจะค่อยๆงอกเงยขึ้นทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย เราคอยเก็บทุกๆความวางใจที่เจ้าได้มอบให้ไว้ในใจของเราเป็นอย่างดี ยิ่งเจ้าวางใจในเรามากเท่าใด เราก็จะยิ่งเพิ่มพูนความไว้วางใจของเจ้ามากขึ้นเท่านั้น จงฝึกฝนที่จะไว้วางใจในเรา แม้ในวันที่ฟ้าฝนสงบ เพราะเมื่อวันที่พายุซัดกระหน่ำ ความไว้วางใจที่เจ้าได้สะสมไว้ในคลังจะมีเพียงพอสำหรับเจ้า จงสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวเจ้าเองไว้ในสวรรค์ ด้วยการวางใจในเรา การทำเช่นนี้จะช่วยให้เจ้ามีสันติสุขในเราเสมอ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ